สวัสดีครับ วันนี้ โรงเรียนบ้านหนองถ้ำของเรา จัดกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรอำเภอสามโก้ เข้ามาให้ความรู้กับนักเรียน
โดยกิจกรรมที่ 1 เป็นฐานการให้ความรู้เรื่องความปลอดภัยในรูปแบบต่างๆ โดยมีคณะครูและเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยให้ความรู้ประจำแต่ละฐาน ให้มีความรู้และมีภูมิคุ้มกันเป็นไปตามกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ปีพุทธศักราช 2566
กิจกรรมต่อไป เป็นการเตรียมความพร้อม ซ้อมแผนเผชิญเหตุ สถานการณ์บทบาทสมมุติ คนบ้าบุกเข้าโรงเรียนขณะนักเรียนเรียนหนังสือ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันครับ
หยุด หยุด อาวุธ ทิ้งอาวุธ ออก ทิ้งอาวุธ ออกไป ออก ออก มือไว้ข้างหลัง
วันนี้เป็นการฝึกซ้อมยุทธวิธีการป้องกันเหตุบุคคลคลุ้มคลั่ง หรือประพฤติตนวุ่นวายในโรงเรียน การทดสอบจับกุมร่วมกับคณะครูโรงเรียนบ้านถ้ำเป็นที่เรียบร้อยครับ
อย่าลืมติดตามข่าวสารใหม่ๆของพวกเรา ที่ช่องทาง Facebook โรงเรียนบ้านหนองถ้ำ สพป อ่างทอง และขอขอบคุณสำนักงานตำรวจภูธรอำเภอสามโก้มาณที่นี้สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ